สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้เป็นวิดีโอสั้นๆที่ผมพูดถึง article อันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับมันเป็น article ของ Morningstar ที่เขาดูว่า asset class อันไหนที่ทำได้ดีในช่วงเงินเฟ้อสูงช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาเขาทำการแบ่งออกมาเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็น tangible asset หรือว่าสินค้าที่จับต้องได้นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยอันที่นำโด่งเลยก็คือพวกที่ non gold คือไม่ใช่ทอง อันที่ไม่ใช่ทองเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยมันน่าจะดีเป็นเพราะว่ามันคงเป็นเพราะมีพลังงานอยู่ในนั้น ราคามันสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นมันก็ outperform นะครับและสิ่งที่มันน่าสังเกตก็คือว่าจริงๆแล้วในช่วงอะไรก็แล้วแต่ที่เงินเฟ้อสูงเนี่ยมันมักจะเป็นราคาพลังงานสูงด้วยไงเพราะว่าเงินเฟ้อที่สูงก็มักจะมาจากเศรษฐกิจที่ดีคนต้องการสินค้าเพราะฉะนั้นความต้องการพลังงานเนี่ยมันก็มักจะสูงตามนะครับและในช่วงนั้นราคาน้ำมันราคาพลังงานก็จะสูงก็เลยทำให้ asset class ประเภทนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างทำได้ดีในช่วงปี สองพันเจ็ด สองพันสิบ สองพันสิบเจ็ด ซึ่งในช่วงพวกนี้เนี่ยมันก็สอดคล้องกับเงินเฟ้อที่สูงดังนั้น asset class ประเภทนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เหมาะกับการถือเพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อส่วนอันที่น่าแปลกใจหน่อยก็คือทองนะครับมันก็ดูทำไม่ได้ดีเท่าไหร่คือมัน underperform อย่างชัดเจนนะครับคือเงินเฟ้อสูงแต่ว่าทอง return ติดลบอย่างเงี้ยมันก็ผิดคาดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะพูดกันใช่ไหมว่าทองเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็น inflation hedge ช่วงเงินเฟ้อสูงทองมูลค่ามันจะขึ้นอะไร blah blah ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างน้อยๆในปีนี้ก็ดูไม่ค่อยจริงส่วนไอ้พวกที่เป็น real estate โดยเฉพาะอันที่มันเป็น listed เนี่ยก็คือเอ่อ behavior มันเหมือนหุ้นเลยนะครับพอหุ้นตกตลาดตกโดยรวมไอ้ listed พวก real estate ก็ drop ไปด้วยส่วน private real estate เนี่ยโอเคเขาอาจจะหาข้อมูลยากหน่อยแต่เท่าที่ดูก็ดูเหมือนว่าจะ hold up ค่อนข้างดีคือมูลค่าไม่ได้ drop แต่ว่าถามว่าไอ้สู้เงินเฟ้อไหมก็ดูจะไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนหมวดต่อมาคือประเภท debt obligation นะครับพวกนี้เนี่ยเขาก็พบว่าโอ้สิ่งที่ดีที่สุดเลยคือ inflation linked bond เนี่ยดูจะทำได้ดีสุด ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่า inflation bond เนี่ยมันก็จะมีส่วนผลตอบแทนที่คงที่ แล้วก็ผลตอบแทนที่ผันแปรตามเงินเฟ้อดังนั้นถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อสูงผลตอบแทนมันก็จะสูงตามเนี่ยโอเคอันนี้มันก็ reasonable แต่อันที่ผมแบบแปลกใจนะเป็นการส่วนตัวก็คือไอ้ไอ้ TIPS เนี่ยไอ้ Treasury Inflation Protection Security เนี่ยจริงๆมันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าลักษณะที่ป้องกันเงินเฟ้อเหมือนกันนะแต่ทำไมมันถึง underperform จังเลยเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น กลุ่มสุดท้ายที่เขาพิจารณาก็จะเป็นพวก alternative strategy พวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบ hedge fund ที่ลงทุนด้วยกลยุทธ์ที่มันแปลกๆทั้งหลายนะครับ ดูว่าแบบมี strategy อันไหนที่ทำได้ดีใน environment ประมาณนี้ไหม ปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็คือห่วยหมดนะครับ ก็คือแพ้เงินเฟ้อหมด ก็จะมีอยู่อันนึงที่แบบโอ้โหดู outperform shoot ขึ้นมาเลย ก็คือเป็นพวก systematic trend fund ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ลงทุนเนี่ยมันคือลงทุนใน futures แล้วก็ futures ที่ลงทุนมันก็มีพวก commodities ไปด้วย ดังนั้นเนี่ยไอ้ character มันก็เลยมีความคล้ายกันกับพวก commodity ที่มันเป็น non gold ที่มันเป็นพวกพลังงานที่ราคาสูงขึ้นในช่วงปีนี้ สรุปคือโดยภาพรวมแล้วเนี่ยไอ้ asset ที่จะชนะเงินเฟ้อได้ในระยะสั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีอยู่ไม่กี่อย่าง อันนึงก็จะเป็นไอ้ตัวต้นเหตุที่ทำให้เงินเฟ้อสูงแต่แรกนะครับก็คือพวก non gold commodities ที่ผ่านมาไอ้นี่ก็ดูเหมือนว่าจะทำได้ดี แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ inflation bond แต่ inflation bond ก็อาจจะมีปัญหานิดนึง เพราะผมเข้าใจว่ามันจะมีข้อจำกัดในการซื้อว่ามันจะซื้อได้ ไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับคนที่สนใจจะอ่าน article ตัวเต็มของ Morningstar นี้ หรือว่าดู reference ว่าไอ้ไอ้ asset class แต่ละอันที่เขาดูเนี่ยเขาใช้อะไรเป็นตัวแทนก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเรา หรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ